เนี่ยพอปล่อยปล่อยน้ำเสร็จเรียง ใช้ทอยไล่น้ำก่อนนะไล่ให้ถึงทอยให้ผมเปียกก่อน อย่าให้น้ำกระเด็นใส่หน้าลูกค้า สระเราจะสระสามน้ำกดมาประมาณหนึ่งเหรียญบาทถ้าเป็นยานอกก็ใช้ประมาณนี้แต่นี่ไม่ต้องเพราะยาถูกไม่ฟองแล้วก็กดปักปักสามปอกเลย ใช้ฝ่ามือนวดให้ฟองขึ้น ปลายมือก็ได้ ฝ่ามือก็ได้แต่แรกอันดับแรกต้องฝ่ามือก่อน แล้วก็ลง โคนโคนเสร็จใช้ทอย สระจะสระสามน้ำน้ำแรกถ้าสกปรกมากแค่เอาแค่ให้ทั่วแล้วก็เกานิดหน่อยแล้วก็ล้างออกเป็นการล้างผมถ้าผมสะอาดก็เกาเลย ถ้าผมไม่ค่อยสะอาดฟองไม่ขึ้นก็ ปั่นทีนี้การวางเล็บ การวางให้เรียงนิ้วทั้งสี่ชิดติดกันนี้ ถ้าวางอย่างนี้จะโดนใบหูให้วางเอียงวางเอียงแล้วใช้แตะแตะแล้วลากดึงมาชนกันหนึ่งสองสามดึงตรงหาตัว วางบนศีรษะถ้าอย่างนี้เขาเรียกจิกจะเจ็บให้แตะอย่างนี้เวลาเกาถึงตั้งเล็บพร้อมๆกัน เราก็ทำในช้าวาง พอเกาก็ลากเล็บตั้งเล็บไม่ใช่จิกจิกจิกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผิดเจ็บ
เจ็ด
อืมอย่างเงี้ยจะ เห็นไหมเกาหนึ่งสองสามบนใบหูสลับหนึ่งสองเนื่องจากว่าตรงนี้จะต้องเกาสองรอบเพราะว่ามีสับด้านข้างใบหูหนึ่งสองสามหนึ่งสองเท่ากับนี่หนึ่ง สองสามอันนี้หนึ่งสองอันนี้สามนี่สองนะพอเกานี่หนึ่งสองสามสลับนี่หนึ่งสองกลายเป็นนี่สามนี่สามอันนี้กลายเป็นสี่นี่มากกว่า ก็ยังดีกว่าดีกว่าหนึ่งสองสาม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 เท่านี้สามสามแต่นี่หกแล้วตรงนี้จะแสบแล้ว เพราะงี้จะต้องลดลดการเกา ต้องคำนวณหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองมันก็จะเบาลักษณะการเกาจะไขว้อย่างนี้ดึงเข้าหาตัวห้าม เกาลู่ลงอย่างนี้เพราะว่าข้างล่างมันเป็นทางของใต้หูอยู่แล้วเกาเข้าหาตัวเงี้ยแล้วไขว้หนึ่งสองข้างบนก็ไขว้ แล้วอยู่ๆถ้าเรามาเกาอย่างเงี้ย แล้วจะเกาใต้หูไงไม่มีแล้วต้องดึงเข้าหาตัวตรงๆนี้หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสาม พอเกานี้เสร็จสักพักหนึ่ง ตีฟอง ตีฟองเสร็จเกาจากบนจรมาท้ายทอย เกาจากท้ายทอยขึ้นด้านบน เกาจากด้านบนลงล่าง เกากี่รอบสามรอบ เกาจากนี้มาถึงนี้ แตะ อย่าจิกเหมือนเดิม ใช้แตะพอนี้ลากหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจะสี่ก็ได้ แต่ว่าขึ้นลงขึ้นลง อย่าเการอบเดียวเสร็จถ้าเกาเนี่ยเกาขึ้น เกาลงไปเกาขึ้น เกาลง เกาขึ้นสามรอบ เสร็จแล้วย้ายข้าง ก็ต้องเอาฟองไปติดท้ายทอยลากไขว้เหมือนเดิม ด้านซ้ายก็ไขว้มาอย่างนี้ เกาจากจรลงไปแล้วก็เกาขึ้นมาจรจากจรลงไปหาท้ายทอยวนสักสองสามรอบ กลับมาแนวแนวตรง เกาให้เป็นจังหวะจากโคน ถ้าเกาได้เนี่ยไม่ต้องกลัวไปอยู่ด้านไหนก็โอเค ถ้าเขาว่าอย่างงี้ก็ช่างหัวเขาแต่ของเราเนี่ยชัวร์แล้วโอเคเนี่ย บางร้านเขาจะเอาแบบของเขาพอเกานี้เสร็จแล้ว เกายังไงต่ออีก จุดสำคัญที่สุดจุด center กึ่งกลางศีรษะเพราะอะไร เพราะกึ่งกลางศีรษะนี่จะเป็นจุดที่โดนแดด ใส่หมวก มันจะอับ พออับพอมันแห้งอับแห้งมันจะคัน โดยเฉพาะพวกที่อยู่ทำงานกลางแดดเพราะฉะนั้นต้องล้วงขึ้น ใช้กาวออกอย่างนี้ ลักษณะกาวอย่างนี้ถ้าหัวสั่นไม่ได้ ลูกค้าจะมึน อย่างนี้ก็เหมือนกัน เวลาเกาจะต้องยั้งน้ำหนักมือชั่งน้ำหนักมือ เกาออก ให้ศีรษะนิ่ง เสร็จแล้วพอด้านขวาก็เกา ขวาเกาขวาซ้ายเกาซ้ายแต่เส้นกลางจะต้องเกากินมาด้วย ถ้าเกาไม่ผ่านมันก็จะคันอยู่ตรงกลางตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกัน เกาให้ทั่ว เสร็จแล้วก็กลับข้างนี้ ทำสักพักหนึ่งสลับไปสลับมาสามรอบ นี้หนึ่งรอบ เกานี่ข้างหนึ่ง เกานี่ข้างหนึ่ง เป็นหนึ่งรอบ อ่ากลับมาธรรมดา ก็เริ่มรอบที่สอง อ่า เริ่มทำเหมือนเดิม กลับมารอบที่สาม เสร็จ พอเสร็จสามรอบทำยังไง
โกน รอบที่สาม
ยกศีรษะก็ได้ ยกก็ได้ ไม่ยกก็ได้แบบเนี้ย นี่สุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้าย
อืม เสร็จ น้ำแรกล้างทิ้ง สระน้ำ สระสามน้ำ น้ำแรกไม่ต้องเกานาน แต่นี่เราเกาถือว่าเกานานเพราะผม ผมมีฟอง ถ้าผมไม่มีฟองต้องเกา การล้างหูถ้าเราไม่ได้ล้างปล่อยน้ำผ่านเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ล้าง ปล่อยน้ำผ่านปิดหู ปล่อยน้ำลงไปแล้วปล่อยมือลงอย่างนี้ก็ได้แล้วนี่คือแบบไม่ไม่ล้างหู ล้างน้ำหนึ่งน้ำสองไม่ต้องสะอาดมากล้างให้มีความรู้สึกว่ามัน ฟองเฟิงมันเริ่มน้อยลงแต่น้ำที่สามจะต้องล้างให้เกลี้ยงเพราะลูกค้ามีความเชื่อว่าถ้าล้างยาสระไม่เกลี้ยงใส่ครีมนวดแล้วมันจะเป็นรังแค น้ำน้ำที่สามต้องล้างให้เกลี้ยงล้างนานหน่อยนี่กลับมาเริ่มใหม่ทำการสระเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามทำเหมือนเดิมหมด แล้วไฟลงขึ้น ไฟลงสามรอบ ลงหนึ่งรอบขึ้นสอง ลงสาม กลับมาไขว้ เกาสิกึ่งกลางศีรษะ แค่นี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยใครจะยกเกาก็ได้ ทำทั้งสองสามรอบเกากลางศีรษะเกาไขว้กันอย่างนี้นี่ทำรีแลกซ์ผ่านเลยนะแต่ว่าจำเหมือนครั้งแรกทีนี้มาขั้นตอนการนวดขั้นตอนการนวดใช้กายานวดเมื่อกี้ที่น้ำฝนนวดให้ดู ใช้นิ้วโป้งกดวนมาครึ่งวงกลมหนึ่ง สองสามแล้วมันหยุดหยุดที่ขมับแป๊บมันกดนิดนึงเอาแรงกดที่นึงแล้วก็ไปที่จร แล้วก็ลงไปใต้หู แล้วก็ปล่อยหยุด นี่เป็นแบบที่หนึ่งแบบที่สอง หนึ่ง สองสามไปใต้หู แล้วก็ขึ้นมาที่จรแล้วก็ดีดออกนี่เป็นแบบที่สองและแบบที่สามมีใช้กันเยอะ เน้นขมับปุ๊บ แบบนี้เยอะเห็นไหม แบบนี้ดีดเนี่ยไปถึงจรดีดเลยแบบที่สามเสร็จแล้ว ทำสองสามรอบแล้วก็ นวดสลับนิ้วโป้ง แนวตรง จากนิ้วโป้งเสร็จใช้ขยุม เนี่ยสบายอยู่นะคุณนายเติมอยู่นะ
ฝัน
ฝันเลยนะ เนี่ยเราบางครั้งเราก็ต้องสลับได้
สอนเบาๆอย่าเสียงดัง
นวด
สวัสดีปีใหม่ครับลุงอาร์ม
ครับ บีปีใหม่ครับอาต้น
ของขวัญหนึ่งชิ้นอ้าวตายแล้วซักซะเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย เสร็จแล้ว
หนึ่งชิ้นชิ้นไหนดี
เอาหยิบให้อาจารย์เลย
นะ
ชี้
อ่ะสี
หยิบเลยเอาเสีย
สีชมพูก็ได้ไว้ให้ลูก
เพราะ
สีชมพู
ให้หลาน
ว่าอาจารย์เขามือเปื้อนอ้าว
โอเค อันนี้ใช่ไหมเอ่ยครับขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับต้นสวัสดีปีใหม่ครับ
อุ๊ยตายเข้าวิดีโอด้วยเลย
รวยๆเฮงๆ
ค่ะ
เสร็จแล้วนี่นะ
พี่ถือไว้ก่อน
นวดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ นี่
นวดอ๋อนวด อันนี้ขั้นตอนนวด
เมื่อกี้ก็นวดไง เพียงแต่อันนี้เสริมปกติอันนี้ไม่มีเพิ่งมามีหลังๆนี้
มันนวดไม่ต้องตอนใช้ครีมนวดอย่างเดียวไม่พอเหรอคะอาจารย์เห็นนวดทุกทุกทุกสระเลย
ฮะ ไม่เขาพูด
อันนี้สมมุติขึ้นไง
เขานวดคือ
อ๋อ
สมมุติว่า
ครีมนวดอาจารย์ไม่ทำให้ดู
ลงครีมนวดสุดท้ายแล้ว
ให้เราไปทำกันเอง
อ่า อันนี้สมมุติว่าครีมนวดสุดท้าย
ใช่เนี่ย เสร็จแล้วใช้ฝ่ามือนวดปลายนิ้วนวดนวดได้หมดเห็นไหมเนี่ยปลายนิ้วนวดจากนี้ไปนี่ฝ่ามือนวดสลับแซก
อย่างนี้เราก็ต้องมาทักอาจารย์แล้วอาจารย์ถึงส่งให้เราได้ดีกว่าเนี่ย ใช่ไหม
นี่
อาจารย์วิดีโอเนี้ย
ส่งไม่ได้หรอกมันยาว
ทำเข้ายูทูบ
ยาวจริงๆนะเนี่ย
อืมเอาเข้าเอาเข้าคอมได้แล้วก็ไปนั่งดูกัน เสร็จแล้วพอนวดเสร็จทีนี้ใช้ทอย ใช้ทอยสังเกตต้องใช้ปลายนิ้ว วนเป็นวงกว้าง
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเวลาขึ้นให้ดึงปลายหนึ่งสองสามดึง
อืม
ให้ปลายนิ้วขึ้นกว้างออกนี้นะอย่าไปรีดไม่เหมือนเดิมรีดเหมือนเดิมมันจะเจ็บเพราะเส้นเอ็นมัน ถูกบีบไงเพราะว่าต้นคอมันข้างล่างมันแคบข้างบนมันกว้างเห็นไหมทำสักสามรอบ
อืม
จังหวะลงใช้ปลายนิ้วสะกิดปอกปอกปอกลูกค้าจะรู้
เหรอ
เสร็จแล้วก็
ใช่ป่ะ
ล้างหูทีนี้
ใช่ไหมอย่างนี้ป่ะ
ทีนี้ก็ล้างหูเอาฟองใส่เลย แต่คุยกันก่อนนะลูกค้าบางคนก็ไม่ล้างหูบางคนเขาก็ล้างหู
อ๋อ
การล้างหูเนี่ย ล้างตั้งแต่ใบหูมาถึงล้างให้หมด ถูเสร็จแล้วก็
ใครจะไม่ล้างจะหุงขี้หูไว้ทำอะไรสกปรก
ไม่บางคนเขาจะกระจี้
เหรอ
บางคนจะจี้
เดี๋ยวกลัวน้ำเข้าหูด้วย ต้องต้องกว้างๆ
ทีนี้อ่า เทคนิคการล้างสมมติเราไม่ล้างใช่ไหมเมื่อกี้บอกไปแล้วถ้าไม่ล้างทำไง
ไหนตัวเองลองทำให้เขาดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดูครูก่อนดูครูเขาเสร็จกัน
ไม่ล้าง ไม่ล้างปิดหู
เออ
อืม
อ่าไม่ล้างปิดหูแล้วปล่อยผ่านแค่นี้ก็จบใช่ไหมแต่อันนี้เราล้างหูแล้วทำไง
อ่าอ่า ทำไงคะ
กอกเลย
โอ้ยน้ำเข้าหูเลยอาจารย์
เอา ล้างหูค่ะ
ล้าง
ล้างหูจะต้องกอกนี่คือล้างถ้าเอาฟองใส่หูแล้วอ่ะ
อ๋อ แล้วน้ำน้ำ
ทำซะสองสามผล
แล้วน้ำไม่เข้าหูเหรอทำอย่างเงี้ย
เสร็จแล้ว เข้าสิก็เอาเข้าเพราะเราล้างหูอ่ะ
อ้าวแล้วทำไง
เข้าเข้าเดี๋ยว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 อาจารย์เขาจะบอก
ทำไงทีนี้เมื่อกี้ไงที่ทำให้ดูไงทำไง
เขาจะดีด
เอาปะล้างมือให้สะอาดเพราะนี่สุดท้ายแล้วปลายนิ้ว
อ่า
กด วนมา มาถึงนี้แล้วกดช่วงนี้
อ๋อ
บีบยังไงน้ำอีกออก
ดึงไหม
อ๋อ
ไหม
น้ำเข้าหูเปล่า
ฮะ
ไม่ได้เข้าอ่ะ
อ่า
มันไม่เข้า
ไม่ใช่มันค้างหูหรือเปล่า ถ้าค้างหูอื้อแสดงว่าไม่ออกแล้วก็ทำใหม่ถ้าออกแล้วก็จบทีนี้ก็ย้ายมาฝั่งนี้ ถามนะบางคนไม่ถามกูเก่งทำไปไม่ได้นะบางทีหูคนไม่เข้ากันบางคนมีหูเล็กไม่มีเพศพิเศษหูเล็กมันไม่ออก
อืม เออแล้วทำไง
ถ้าเราทำสองรอบไม่ออกถ้าพอไม่ต้องทำเนี่ยคัตบัตเลย
เราทำไง
เพราะว่าบางคนหูเล็กไม่มีเพศ
เขาต้องบัตรก็ไม่ออกมันอื้อพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ใช้อาจารย์ใช้น้ำกรอกเข้าไปแล้วแล้วตะแคงมันก็ออกมา
ออกใช้ดึงตะแคงเอาเขาออกแต่
เอาน้ำหยอดซ้ำเข้าไปอีกอะถ้า
แต่
นึกว่าเราไปว่ายน้ำ
มันอื้อ
แต่ส่วนมากอย่างนี้ก็ออก
เหรอ
ส่วนมากไม่ออก
ออกเออไม่
อืมกรอกไปหนึ่งหนสองหนเนี่ยถูกออก
เต็มหูเลย
เคสไม่ค่อยมีไม่ออก แต่แล้วกดลงจังหวะกดลงเนี่ยเรากดผนังกดผนังเนี่ยสมมติรูมกลมเนี้ยเรากดงัดขึ้นข้างบนปุ๊บเราก็ บิดโค้งมา พอถึงข้างล่างเรากดอันนี้พอกดอันนี้ปุ๊บมันก็จะไหลลงมาคือมันไหลตั้งแต่เราเรารีดกลับแหละ เนี่ย ถ้าลูกค้าถามลูกค้าว่าออกไหมว่ามีน้ำข้างหูไหมถ้าอื้อเนี่ยเราต้องทำใหม่ถ้าไม่อื้อแล้วก็จบแล้วก็ล้างต่อไปล้างให้เกลี้ยงเลยทีนี้
แล้วน้ำข้างหูหรือเปล่าไอ้น้องเอ้ย
ค้าง
ค้างเหรอ
ไม่ค้าง
ถ้าค้างมันจะอื้ออ่ะ
เมื่อกี้มันอื้ออยู่เนี่ยอาจารย์ดันเข้าไปมันก็เลยทำได้
ทำไงคะอาจารย์ เช็ด
นวด
เช็ดอะไรสระสิ
นวด
สระ <laughs>
เอ
ค้างอ่ะ
ใส่นะ
อสระน้ำสามแล้วก็